อ้าวคันแรกครับ ใครจับจองมาครับ เปิดตู้เรียบร้อยตัวนี้ จี ซี สองสามสองสองสาม วี รถเกี่ยว คอลวงญี่ปุ่น นี่เปิดตู้มาเลยนะครับ ออกจากตู้คอนเทนเนอร์นะครับมาจากญี่ปุ่น นะครับแท้เนี่ยครับแท้แท้แท้เลย ดูฮะ สวยงามจัดนะฮะ ตัวนี้นะครับอธิบายก่อนนะตัวนี้เป็นตัว ตัวรุ่นพวงมาลัยของ เอฟ ดี เอส นะครับ ไมล์ชั่วโมงการใช้ สี่ร้อยสิบสอง ชั่วโมง เปิดราคาครับ ราคาปกติขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ใครจองในคลิปนี้ลดให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมจะส่งฟรี service สามสิบห้า สามสิบ รายการส่งหนึ่งหน้าบ้านนะครับเหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เท่านั้นนะครับ พร้อม service ให้นะครับในแท้ออกมาจากตู้เลย ดู roller และ track ก่อนสวย track เปลี่ยนมาใหม่จากญี่ปุ่นนะครับของแท้ อันนี้นะ อ่ามาเลยใครจองนี่เป็นรถสองแถว ยี่สิบสามแรงม้านะครับ รถเพิ่งลงจากนาญี่ปุ่นเลยนี่ครับ สภาพสวยทั้งคัน จองในคลิปนี้ลด หนึ่งหมื่น บาทจากแสนเก้าเหลือแค่แสนแปดหมื่นบาทฟรี service จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ อุ้มอยู่ที่อ่าสามร้อยสิบกิโลเครื่องยนต์ดีเซลสามสูบยี่สิบสามแรงม้า V มีระบบเกี่ยวเข้าลมเข้าตั้งได้นะครับเป็นรุ่นใหม่โอเค ท่อยืดส่งได้นะครับไปนะครับ